สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนค่ะอยู่กับช่างตองอูลำเพลิน Official อัพค้างคืน เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เยี่ยมชมบรรยากาศโอ้ไปเบิ่งกันพี่น้องค่ะ มีแต่ผู้มันมานมีแต่ผู้มันมานโอ้ คุณพ่ออาทิตย์ สุดหล่อ
ออกมาในจัน นี่ออกมาให้มันเห็น
คุณแม่ปานีโอ้มื้อนี้มันมันมาหลายผู้หลายคนพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนเนาะ
อาจารย์ดนตรีขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
อืม
ขอบคุณ
น้องชมพู่ โอ้เป็นคนมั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 นพี่น้องมัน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 
หมอลำทุกท่านเลย
เฮงเฮงปังปังอีลาดังดังลูกดัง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  ขอขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ซอยสนับสนุนอ่าบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ขอบคุณบ้านฮักชมพู่นะคะ
จ้า
น้องชมพู่นะคะขอบคุณหลายค่ะ
จ้า จ้าโอ้
แอดมินนะคะ โดยเฉพาะอ่าพี่เคนนะคะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะก็พี่ติ๊กนะคะ
จ้าโอ้โห สุดยอดมากปังมากน้องชมพู่
ไม่เคยได้ก็อยากได้จริงๆคือแต่ก็ดีใจแล้วแหละ
เนาะ ต้อง ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักเรา
ค่ะ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ถ้าไม่มี เอฟ ซี เราก็ไม่มีวันนี้เนาะ
ใช่ใช่
จ้า
ก็มี เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนอยู่เป็นเบื้องหลังอย่างเงี้ยก็แกให้ซอยให้กำลังใจ
จ้า
เวลา
เอา
ท้ออย่างเงี้ย
แม่นางตองอูก็ขอให้ลูกสาวแม่ ให้ ดังๆ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ ลูก ขอบคุณขอให้มี เอฟ ซี เยอะๆ ขอให้มีคนรักมี เอฟ ซี ดูอ่าอุปการะถามให้รัก เอฟ ซี รักแฟนคลับ เนาะ สาธุ
บ้านรับฟังแบบปลอดภัยสู่ทุกคน
เข้าไปทักทายกันพี่น้องเข้าไปทักทายกัน มีแต่คนมันมานมีแต่คนมันมาน
ทีมงานสาว ขอบคุณทีมงานในส่วนของไทย เอ่อขอบคุณ ทีมงานสมาชิกทุกท่านที่ ทีมงานสาวของแม่
ปาดอันนี้ได้หลายๆจนบ้านนะ ปาด
เรื่อง
ซ้อนกันมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พระเอกเคมค่ะ ปาด
ต่ำกว่าแสน
ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำที่สนับสนุนและอ่า ฮัก <laughs> ฮักและเมตตาในพระเอกเข็มนะคะเด้อ
ครับ
เอฟ ซีสุผู้สุคนเนาะ
คุณ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกๆท่านทุกๆคนก็แล้วกันเนาะนะครับ
จ้า
ก็ถือว่าความฮักความแพงนะครับเฮาก็
จ้าซึ่ง
มันเป็นความเมตตาที่เฮาเฮาบ่ได้ไปบังคับเพิ่นให้เนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นให้ด้วยความเพิ่นว่าเพิ่นเมตตาให้เมตตาเฮา
จ้า จ้า
เพิ่นเพิ่นฮักในผลงานของเฮาเพิ่นฮักอ่าในโตในตนในการแสดงของเฮานะครับก็คือความฮักความความแพงมันมัน
จ้า จ้า จ้า
มันมันมันบ่แม่นว่าอั่น
ต้อง จ้า อ่า
แบบอื่นเนาะ
ทุกทุกมื้อนี้หมอลำกะต้องอ่าต้องมี เอฟ ซี ซอยสนับสนุนเนาะซอยหนุนแรงหมอลำเขาจะอยู่ได้หรืออยู่ทุกวันนี้
อยู่บ่ได้
เพราะแฟนคลับเพราะ เอฟ ซี เนาะ
เพราะว่าแต่สังเกตเบิ่งว่า
จ้า
พนักงานพนักงานทั่วไปแค่ แค่หยุดงานหรือว่าไม่มีโอก็อยู่ยากแล้วและคิดเบิ่งว่าหมอลำ
จ้า
เฮาติดโควิดบ่มีงานลำอยู่ได้ญ้อนไผครับญ้อน
จ้า จ้า
เอฟ ซี แม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ฮักแพง
สองนาทีก็มีแฮง
ขอขอให้มี เอฟ ซี รักเยอะๆนะคะพี่เข็มค่ะค่ะขอให้ เรา อ่ามี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ
ครับครับครับสาธุสาธุนำกันครับ
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้พระเอก พระเอกวิทยา ไอ้ไส้เขาไม่นั่งตรงอุกมานโอ้ ขอบคุณแฟนคลับขอขอบคุณ เอฟ ซี อ่าอยู่ไก่อยู่ไก่สุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ค่ะ
ถึงบ่ให้กำลังอ่าถึงบ่ให้รางวัลน้ำใจนะครับแต่ก็ขอขอบคุณเด้อนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
อ่า
อ่ะให้ตองอูร้องด้วย
ที่ให้กำลังใจ
สองนาทีก็มีแฮง
นะครับ
อย่ากอดได้สองนาทีหน่อย
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ กำลังใจของทุกท่านสนับสนุนนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ไปมาทางนี้ อย่ากอดไอ้สักสองนาทีร้องให้หน่อยหนึ่งสองสาม
อย่ากอดไอ้สักสองนาที ให้กอดแค่นี้
เออ
มีเวลาบ้างไหม
The best เลิศปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว กูพี่ชอบโมวัชระเหรองง
อีบิกิมัว
หรือว่าอะไร หรือว่าต้องใครเป็น
พี่น้องมีแต่คนมันมานค่ะมีแต่คนมันมานขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับแฟนหมอลำที่ซอยสนับสนุนสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ช่วยช่วยอ่าที่ช่วยรักและสนับสนุนในอ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะโอ้ พระเอกสุผู้สุคน
ขัดข้องขัดข้องแนวได้โย
จ้าเอให้ทายในจักหน่อยแน่บ่ได้ทายจักเทีย
เห็นหุงปะนี่
เห็นหงอยู่เดี๋ยวเปิดแฟลชกันเนาะ
จ้า เปิดแผ่นเลยค่ะ
ครั้งแรกที่โอ้ย เอาคือเสียงของเอาน้ำขิงมาค่ะ
เมื่อวานนี่ก็เด็กค่ะแบบ
จ้า
มันบ่ได้เป็นอัน
ตุ่มหูมาเหลือแต่เม
เครื่องเสียงไงแม่งเลย
จ้า
เท่ากับเต็มที่แบบทุกๆรอบ
สู้ๆทุกทุกงานแล้วก็สู้ๆตลอดเนาะ
ค่ะ
เห็นเห็นน้องแอนทุกครั้งเต็มเต็มที่กับงานตลอด
ถ้าเป็นงานหนูเต็มที่เลยเต็มที่จริงๆค่ะ
ที่ผ่านไหม
ขอบคุณมากๆก็สวัสดี
จ้า
เอฟ ซี พี่ตองอูทุกคนนะคะ
จ้า แม่นางตองอูก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี น้องแอนที่เข้ามาติดตามแม่นางตองอูก็เยอะ
เอาหลายเด้หลาย
จ้า
คือเขาช่วยกันค่ะเขารู้ว่าเราแบบ
จ้าซอยกันเบื้องแย้งกันเนาะ
แมนเขาอยู่น้ำกันค่ะ
จ้า
กับซอยซอยซอยเบิ้งแย่งกัน
จ้า
แมนค่ะ
เบื้องแย้งกันถ้าไม่มี เอฟ ซี เราก็ไม่มีพวกเราอยู่ในทุกวันนี้เนาะ
แมนแล้วค่ะ
เอฟซี ก็ต้องซอยสนับสนุนพวกเขาเป็นชีวิตหมอลำ
ใช่ ใช่
รักกันเบิ่งแย่งกัน
หลังจากนี้ก็คือถ้าเบิ่งว่ามือใดสิเล่นได้อีหลีเดี๋ยวเขาจะแจ้งไปอีกที่หนึ่งพี่น้อง
จ้า จ้า
แต่วันนี้ก็ขอบคุณรางวัลมาลัยออนไลน์ทุกคนได้กันหมดก็ก็ดีใจค่ะใช่เพราะว่ามันเหมือนเป็นงานแรกที่เรา
ค่ะ ได้กันหมดทุกคน ค่ะ
ห่างกันมานาน
ค่ะมัน
เขาไม่มีรายได้เขาก็ได้จากส่วนนี้อะไรจริงๆแล้ว
จ้า จ้า มันเป็นรางวัลปลอบใจให้เราได้มาฮือสู่ต่อเนาะ
เจ้าเฮ็ดหยังเอื่อยอยู่บ้าน
ไม่ได้เฮ็ดหยังเลยมาอยู่บ้านแพงต่อ
อ๋อบ้านแพงก็คือเป็นแมวล่า
จ้าจ้า
ไม่คือแก๊งแมวล่าคือดีอย่างหนึ่งก็คือว่าคือทุกคนรอดูอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะโอเคนะคะพี่น้องให้น้องแอนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะน้องแอนขอบคุณค่ะ
มามามาน้องสาวอยากถ่ายรูปกับพี่แอนชายามิชัยั
ได้คร บ
เสียสายยอด
แอนมิชัย
ก็เปิดแบบ
เตรียมอยู่เลย
แอนอรดีแอนอรดีว่าแม่นแอนชยามิชัย
เดี๋ยวผู้ใดสิกลับว่าเดี๋ยวที่น่าจะอาจจะได้มาลงน้ำมัน นะครับก็วันนี้เลยบอกว่า
ได้สุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดก็เมื่อยแต่แน่เลยแต่ว่าวันนี้คือทุกคนเป้าหมายคือมาสร้างความสุขให้แฟนคลับทุกคนก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะทีมงานเรา
ต้องอูดลูกสาวถ่ายรูปด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องโอ เอฟ ซี นะ
อีกวันที่
ได้เลยค่ะได้เลย
วันที่หกสองที่ทางที่มีเพื่อนเที่ยวแล้ว จะเป็นไปได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นกัน แต่วันนี้ที่หลังที่หลังมอก็มาที่หลังมอ
อย่ากอดอายสักสองนาทีให้กอดแค่เนี้ย อะไรคะ
อยากกอดโบสักสองนาทีอีคูบี้มันบอกให้ฉันร้อง
เหรอ พี่น้อง พี่น้อง โบวัชรา โบวัชรา
อันนอนชุดกับพวก
ดีใจแห้งไหลดีใจแห้งไหลนั่น
เดือนหนึ่งมันบ่
เฟ ดีใจแห้งไหลบ่แม่นเดือนหนึ่งเดือนกว่า
เกือบสองบุญละ
เออเดือนกอบสองเดือน
กูสิไปคอยแน่คอยคอยใส่เนี่ย
ใส่ใหญ่ใส่พีอีกนะ
บ่ได้ติแม่เอาเขาทั้งในเลยบ่
แต่ถอดแต่ถอดสุดก็ถอดบ่ได้
ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะ เอาเอาขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยววอจะไปเรียก เอาไว้ทั้งหน้า ไม่ถึงหน้ามันเด้หน้า
หน้ารถไงเอาไว้หน้ารถไงเอ็นเอาเอาเอาผ้ารองก่อนนะโบเอาผ้ารองก่อน
แม่นเอาไว้
เดี๋ยวเนี่ยเพื่อ
เอาเอาผ้ารองก่อนมาคอยบอบอขูดเนื้อผ้าบอ
นี่ละอัน
อันนี้เบื้องเบื้องหลังเบื้องหลังพระเอกโบวัชรพลมือนี่ พี่น้อง
มันยังมันอยู่ไอ้เนี่ย อันไหนเก็บได้คือเก็บไปก่อนเพราะเดี๋ยว
อ่า
เร็ว
แมน
เลยนะมันเดินทางเนี่ย
อาจจะเดินทางกลับมาเลยเหรอ
มีงานสามยูดอน
ฮะ
งานสามยูดอน
อ๋อ
งานอยู่
อ่าอ่าเดินเดินทางปลอดภัยนะ ถ้าให้นอนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปนะ ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ
สามสิบปุ่นเลย
ก็นั่นแหละให้พักผ่อนก่อนนะค่อยไปนะ
แต่ว่า
เข้าใจไหม
เอาเอาเสือปูกันเลย
เอาทอดในว่าเป็นระเบียบกับซ้ำขอเพียงมันมีหมองนางได้
เอาขึ้นรถเลยบ่ ไม่ว่าถกแปดหลัง
ฮะ เฮจะไปมาเลแล้วไปขายโรตี ขายบดี ขายบดีละขายบดี ขายบดี ฉันขายบดี นี่แหละพี่น้อง เบื้องหลังที่ทำการแสดงและต้องขอขอบคุณแฟนคลับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่ซอยสนับสนุน อ่ะ ทุกๆคนกะมันมานเฮงเฮงปังปังขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้อ่ารางวัลนำใจ เพื่อจะฮึดสู้ไปอีก มื้ออื่นเศร้า มื้ออื่นเศร้า ตังมง
เอาเขาจะยีบอเชียร์กันก่อนเหรอ
บ่รู้จัก
เดี๋ยวเขารอเขาจะฟังภาษาผสมก่อน
อ่าอ่าโอเค
แม่ แม่บอกว่า เปิ้นแม่บอกว่า
คนอยู่หน้าห้านแม่ เก่งหลายอีเมียก็เก่งหลาย
โอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยทำไมสวยจังเลยสวัสดีแม่พรค่ะป้าใส่สุดนี่เป็นตาเสียตัวไอ้ผัวเก่าแท้
ไม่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 
ไม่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 แล้วหรอแม่
บอสบอสบอสทาง
<laughs> บ่ญาติมันบ่ เออใช่ใช่ใช่
ทางแล้ว
เออ
ไม่ไม่ได้คุยกัน
เออ <laughs> วันนี้วันนี้ใส่เสื้อบ่ญาติใส่เสื้อลายปองอ่อยอย่างเดียว
วันนี้โสดสนิท
โสด
ก็ต้องโสดสิ
โสดโสดตอนนี้โสดตอนนี้โสดตอนนี้
โสด
เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
<laughs> ปาดพระเอกลาหน่อยมาหาบคักหาบแน่แท้ ระวังมันเฮียเนี่ยโอ้
แต่งค่ะ ว่าได้ขึ้นเรา
โอ้โหนี่ความรัก อ่าความรักดีๆความรักใสๆที่ร้านที่ร้านพระเอกร้านน้อยมอบให้ อ่ะพี่น้อง มวนซืนโฮเซลโอ้ยขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ เอฟ ซี ซึ่งกีซึ่งใจน้ำเพื่อนหลายพี่น้องซึ่งกีซึ่งใจกับพระเอกนางเอกอันนี้ก็สู่ชีวิตอันนี้ อันนี้สิกลับอันนั้นกลับฝรั่งเศสตอนไหนเนี่ย
เออ เออหัวโหลกมันมี บอสเป็นมันมีไอโกเลย
อีห่า อ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนสวัสดี
สวัสดี
คาสุโมก
คาสุมิตะคุงหรือตายอสตาชอ
เจอ เป็นจังไหนมื้อนี้
สบายดีพี่น้องพ่อกับแม่ทั้งหลายตลอดชายหญิงสาวบ่าวขน้องลุงป่า ลุง
มื้อนี้ปลื้มจิตปลื้มใจเนาะปลื้มจิตปลื้มใจมีแต่คน
มาไกล
เออ
มาไกล
มาแต่ใส่
มาแต่ศรีสะเกษแดนปราสาทความหอมกระเทียมดีมิสเด็จเขตดงลำดวนลากล้วนกระเทยผี คุณได้จำว่ามันมีเลยเนี่ย
จำได้จำได้
อันภาชนะได้เก็บใส่กระเป๋าบอ ว่างในศาสตร์
เอออันพี่น้องถาม
ภาชนะเออสีขาวนั่น
พี่น้องถามหามาหลายหลายว่าหยดหยดมาบอหยดมาบอเพิ่นบ่เห็นเป็นหยังคือบ่ขยับเข้ากล้องแน่เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ขยับเข้ากล้องแน่เพิ่นว่าน่ะบ่เห็น
บอกกล้าเขาเพิ่นยืนอยู่บางหันไปแซ่แค่ซิ่วเพิ่นบ่ได้
สิสวยกว่านางเอก
แมน
สิสวย
เถื่อ
สิสวยกว่านางเอก
ว่าต้องบอกว่าอย่าเขาเบปากใส่อย่าเขาเบปากใส่
หาบ่หาบาวงเดียวกันบ่มีดอก
บ่มีดอก
หักกันแพงกันมันบ่มีดอกอย่าล่ามา
อย่าด่ามา
อืมหักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วพี่น้องก็ส่งคารถนะเด้อลูกสาวมีคารถเมื่อเรื่องอื่น
เออ ผู้ใดใส่อ่าให้ค่ารถก็ให้คอมเมนต์มาเนาะ
ผู้ได้ไงค่ารถก็โอนมาเด้อจ้าเพราะว่าลูกสาวว่ามีค่ารถเมื่ออีหลีเพราะว่าสีเกตไก่บักคัก
อืม
เพราะว่าสินั่งรถออกจากสารคามไปเนี่ยไปลงอยู่เขืองในเนี่ยก็สิเมารถจากเขืองในเนี่ยเข้าไปบ้านอีก
อืมเป็นตาเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณห้าร้อยพุ่นเนี่ย
เป็นตาเห็นใจเนาะ
ถ้าสิฮอดบ้านแม่แต่กลับมาคือเก่า
เป็นตาเห็นใจเนาะ
พอเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าเจ้าของตั้งมุกตั้งใจมา
ตั้งมกตั้งใจ
แม่นะเป็นแล้วก็ต้องมาเฮ็ดให้เพิ่นให้มันคุ้ม
อืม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 
มันอยากมากก็ให้มาให้มันสมใจอยากมา
อืมอืม ตั้งใจฮัก
อยู่ไป ตั้งใจฮัก
ตั้งใจใฝ่ฝันของเฮา
ฮัก แมนแมนความฝันของเฮาเฮือกสุดท้ายเลยพี่น้องเฮือกสุดท้ายของชีวิตแล้วเฒ่าแล้ว
อืม อืม เออ
เนาะ
อยากมาก็มาเพราะว่าคันบ่มาก็มันก็คาใจ
มันก็คาใจกันสิว่าโอ๊ยกูคือบ่ไปนอหมู่เขาคือไปนออยู่หั่นล่ะคือเก่า
เออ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 
มาแล้วก็แล้วบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็หาทางเมื่อเอา
อืมอืม อืม อืม
บ่ได้เมื่อก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเนาะ
ผู้ ผู้ใดสนอ่าผู้ใดสนอันนั้นผู้ใดสงสารเมตตาสงสารกะอันค่อยว่ากันเนาะ
เมตตาสงสาร ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
จะได้กันเบิ่งแย่งกันแพงกันพี่น้องบ้านเฮาคนบ้านคนอีสานนำกันฮักกันแพงกันตัว
อืมแมน แมน
อันฝากถุงอันนี้กลับเลยบ่ถุงชุดอ่ะ
เต็ม
อันอันชุดซ้ำนี่จะเอากลับได้บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ได้บ่
อ่ะ พี่น้องขาจังสี่ล่ะเนาะชีวิตหมอลำนี่เสร็จ
อีหวันเอาถุงสุดไม่เอื้อยน้ำแน่
เสร็จเรียบร้อยแล้วกะจังสี่ล่ะพี่น้องเก็บคงเก็บของเมืองกันแย่งกันพี่น้องค่ะอยากให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง
โอ้ยอ้วนเอาไม่เอาเอื้อยน้ำ
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเอามาแต่ใส่
เบิ่งเกมมันก็บ่เอาเห็นบ่น่ะนี่เกมขนาดนั้นนั่นแหละ
กำลังวุ่นวายกันเก็บของกันแล้วครับกำลังวุ่น
<laughs> กำลังวุ่นวายเก็บของอ่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แม่นั่งตองอูขอลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ